ไปทำอะไรแก
ก็คงอยู่บ้านช่วยพ่อช่วยแม่ขายมอไซค์
อันนี้จริงไหม
จริงใครอยู่แถวอ่อนนุชก็แวะไปดูได้นะครับ
จบไปทำอะไรแก
ทำเพลงครับผมตรงสายมาก
สุดๆจบแล้วศาสตร์เป็นนักร้อง
อยากนอนอยู่บ้าน
เพลงเหมือนกันไปนอนอะไรเนี่ย
เป็นแรปเปอร์แบบพี่ปีครับ ไอดอลเลย
อยากทำงานอะไรก็ได้ที่รวยแล้วก็งานไม่หนักค่ะแต่ว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆอยากทำงานแต่ของงานไม่หนัก
เช่นสุลต่านสาวไม่ใช่
ตอนนี้ผมเปิดโรงแรมเปิดที่พักรีสอร์ท
อุ้ยตายแล้วชื่อโรงแรมอะไรฝากได้ไหม
พาโนรามาแคมป์ครับ
พาโนรามาแคมป์เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะคะอ้าวเหนื่อยกูตัดต่ออีกไม่ใช่
อยากขายกัญชาครับ
อุ้ยอยากทำเหมือนกันไปทำด้วยกันไหมอะไร
ดีจริงก็คงเป็นราชการครับ
มีกระทรวงไหนสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
กตกับมหาดไทย
กลาโหมอะไรไม่สนใจ
โอ้ไม่ดีไม่ดีอะไรทำงานราชการครับกระทรวงยุติธรรมครับ
อุ้ยแล้วเราเป็นคนยุติธรรมไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเราไปทำตำแหน่งอะไรอ่ะ
นวคให้คนไปหาแล้วกันว่าย่อจากอะไร
อ้าวไม่บอกด้วยไปค้น Google กันนะคะนวคถามว่าบัณฑิตมสวจบไปทำอะไรแก
เป็น content creator ค่ะ
ว้าย
LINE MAN ค่ะทำไมกดติดตาม TikTok LINE MAN นะคะ
ว่างงานครับ
โอเคว่างงานใครอยากจ้างงานก็ติดต่อมาได้
กล้อง KTK ถ่ายวิดีโอตัดต่อได้หมด
โอเคจ้างงานคุณก้องได้นะคะขอบคุณค่ะจบไปทำอะไรแก
Graphic designer ค่ะแต่ไม่ได้นอนนะคะลาออกค่ะ
แล้วตอนนี้ลาออกยังลาออกค่ะลาออกไปเลยจบไปทำอะไรแก
ทำงานสิครับ
งานอะไรคะ
ขายของครับ
มีช่องทางไหมเผื่ออยากซื้อของ
NTNYUUIG ครับ
ต่อไปทำอะไรแก
ไปเป็น ad op ค่ะ ก็คือคนที่ลงโฆษณาออนไลน์ให้กับแบรนด์ต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็คอย manage ให้โฆษณาตัวนั้นๆน่ะคือแล้วก็ส่งผลให้แบรนด์นั้นๆที่ต้องการข้อมูลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ตอนนี้เป็น marketing ค่ะ marketing ท่านหนึ่ง
บอกได้ไหมว่าที่ไหนยังไง
บริษัทสีเขียวแห่งหนึ่งที่ทุกคนใช้งานกัน แค่นี้
LINE MAN บริษัทคู่แข่งบริษัทคู่แข่งท่านเลยค่ะ
ก็ทายกันได้นะคะใต้คอมเมนต์ใครทายถูกก็ไม่รู้ว่ามีรางวัลต่อไปทำอะไรแก
เราน่าจะเป็นแบบสายแต่งภาพช่างภาพอะไรเงี้ยถ่ายพรีเวดดิ้ง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับ
ถ้าพี่อมนึกถึงศิษย์เก่าโรงเรียนวัดธาตุทองคนแรกนึกถึงใครคะ
ผมเลย
แหวได้รางวัลแต่งกรชนะเลิศ
แต่แข่งกันสองคน
แข่งกันสองคนได้รางวัลที่สองสุดยอด
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะจำได้ เลยค่ะ
ทรงผมปัดข้างนะคะ ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ต้องชอบนะคะ
Vô nhà thương, đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình.
ก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรที่มันไม่ถูกกับพวกเราไอ้เล็กแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่นี่เพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขาบอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดวงสั้นกันจัดวงสั้นกันจัดมาสวยกันนะอีสัตว์
Never seen her before. Show outfit, pretty girl on the floor. แต่เล็กจนโตแต่มันต่อตะโกเด็กโซนพวกกูขึ้นไปโชว์ Underground shit กู turn pro พวกกูยกล้อซิงเทอร์โบน้องสาวยังกระใจแลกใจถูกใจพี่ขอเบอร์ห้องเมลเบอร์โทรผู้เคี่ยวกันเองไม่ต้องมีใครสอนแรป
เล้งมีความสามารถพิเศษอะไรคะโชว์เจหน่อย
ทำเสียงไก่โอ๊กนี่นับไหมฮะ
ก็ได้
อย่างนี้ได้ไหมฮะ
คุณผู้ชมถ้าคิดว่าเสียงนี้เหมือนเสียงไก่โอ๊กเม้นมาเลยเยอะๆนะคะ
ผมร้องเสียงไก่ได้ พอแล้วพอแล้วเป็นแรปเปอร์ก็ต้องโชว์ความสามารถเกี่ยวกับแรปเปอร์ซึ่งก็คือของให้แฟนด้วยครับนี่คือความสามารถพิเศษของผม ผมแอคเป็นครับ
ยังไง4 ปีที่ผ่านมาที่กูแอบกรีดน้อง กูขอถอนคำพูดได้ไหมเป็นคนสวยอ้าวความสามารถพิเศษเหมือนกันเลย
ได้ไหมได้นะ
คิ้วข้างเดียว
จะคิวข้างเดียว
ก็เหมือนรักเขาข้างเดียวแหละครับ
ดิฉันอยู่กับนักกีฬารักบี้ทีมชาติ ชื่อดังมือทองแห่งประเทศไทย โอ้ my god อ่ะโชว์ความสามารถพิเศษหน่อยลูก
มังกรทำมือเป็นมังกร
ทำมือเป็นมังกรนะคะ ต้องใช้เทคนิคความสามารถพิเศษและความฝึกฝนประมาณ10 ปี
จริง
กว่าจะทำได้
ผมฝึกมาตั้งแต่
ฝึกมาก่อน
ทำเป็นก่อนเลยเหรอครับพี่
โอ้เลิศเกิน
이게 말이 되니 나 물어봐. 너는 말야 He's the one that's living in my system, baby. Oh my, oh my God, yes I'm yes I'm not. I was really hoping that he will come through. Oh my, oh my God, 단 너뿐이야. Asking all the time about what I should do. Now I can never let him go. 너만 생각나 24. 넌 행운 아야 정말로. I know, I know. 널 알기 전
เด็กเซ็นทะเบียนชอบใช้กระเป๋าทอมมี่มาก อยากรู้เหตุผลค่ะทำไมชอบใช้กระเป๋าทอมมี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปต่อรบกวนกดไลค์กดแชร์กด follow ด้วยนะคะ
มันสวยครับ
แน่นอนครับ มันสวย มันสวย
เอออันนี้ของเราหรือเปล่า
ใช่ของผมครับ
ของโรงเรียนทำครับ งานโครงงานครับ
งานกะปี้งานกะปี้
งานก๊อปเกรดเอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเลย
เอาคนอื่นล่ะ เออเราล่ะใช่ไหม ทำไมเด็กเซนกระเบียนชอบใช้ทอมมี่คะ ไม่รู้ครับใบนี้ดีกว่าใบนี้ดีกว่า เออคุณภาพดีกว่า เราล่ะมีเหตุผลไหม
ผมว่าก็ที่ดีครับ
ก็ได้ดีเออ
EP หน้าอยากให้จุ๊บจิ๊บไปบุกที่ไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow ช่องจุ๊บจิ๊บ Channel ด้วย ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วไปกดติดตามได้นะคะ
ทำไมเด็กนักเรียนโรงเรียนชายล้วน4โรงเรียนถึงจริงจังกับจตุรมิตรมากขนาดนี้คะ
นานทีมันมีอะครับ โรงเรียนชายล้วนทั้ง 4 โรงเรียนมีความสัมพันธ์ต่อกันดี
มันเป็นเกียรติครับแข่งกันเอาชนะชื่อเสียงโรงเรียนจะได้เพิ่ม
แสดงถึงเกียรติของสี่จตุรมิตรครับแสดงความเป็นอัสสัมชัญเอ้ยแสดงความเป็นสี่โรงเรียนชายล้วนครับ
มันเป็นประเพณีที่มีมานานแล้วครับ
บอกไปดิสีมันค้ำคอ
คือด่าได้เขาด่ากันแบบเขาต่อยกันไปแล้ว
มันสถาบันมันแบบยอมกันไม่ได้
โรงเรียนไหนกรีดดังกว่าก็ชนะกรีดไปเลย
ผมก็ไม่รู้อะครับ ผมก็มาเชียร์บอลตามภาษาผู้ชายครับ
ไหนมันเชียร์บอลยังไงชายแท้
โอ้ย เชียร์ตามผู้ชายที่โรงเรียนเรารักไม่ต้องเป็นโรงเรียนเราก็ได้
เรารักโรงเรียนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
คือได้หมดแต่ว่าชอบกท
ปกติมันจะ 2 ปีจัดครั้งใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงก่อนหน้ามันมีโควิด ก็เลยแบบว่าต้องจัดกันเต็มที่ครับผม
มันเป็นงานที่รวมโรงเรียนชายล้วนที่ค่อนข้างเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับสำหรับศิษย์เก่าเองก็ได้มาเจอเพื่อนเก่าๆด้วย
มันขึ้นอยู่กับความผูกพันของนักเรียนกับโรงเรียนด้วยครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นนักเรียนเก่าหรือว่าเป็นนักเรียนปัจจุบัน เวลามาเชียร์จตุรมิตรก็ยิ่งจะมีอารมณ์ในการเชียร์
มันเป็นกีฬาที่เหมือนกับเราไม่สามารถเปลี่ยนทีมที่เราจะเชียร์ได้ต่อให้แบบทีมเราจะแพ้หรือจะอะไรเงี้ยสุดท้ายยังไงเราก็รักทีมของเราอยู่ดี แล้วก็มันก็ไม่มีทางที่เราจะเปลี่ยนเชียร์ทีมอื่นต่อให้ผลงานจะย่ำแย่แค่ไหน
โรงเรียนเทพศิรินมันไม่มีกีฬาสีครับจนมันเป็นงานประเพณีของที่โรงเรียนนะครับ ก็เลย
พอมันไม่มีกีฬาสีมันก็เลยอดมันตั้งตารอ
ใช่ใช่
ว่ามันเป็นกีฬาที่มีมานานของสี่โรงเรียนชายล้วนในประเทศไทยครับตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเราก็จะแบบอินกับความเป็นเทพศิรินเวลามีแข่งก็เลยจะอินเป็นพิเศษ เป็นศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยครับแพ้ไม่ได้อะไรเงี้ยคืออย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับแบบบอลโลกอะไรเงี้ยครับ
ฟุตบอลเนาะเป็นกีฬาส่วนใหญ่ที่ผู้ชายชอบเล่นอยู่แล้ว รวมถึงการปลูกฝังประเพณีรักโรงเรียนของสี่โรงเรียนนั้น ก็จะช่วยให้เราอินในการเชียร์จตุรมิตรมากขึ้นครับ
แม่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะคนเก่ง เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมาหาหนูตอน5 โมงเย็นนะ
เย้ แม่กลับมาหาหนูไวๆนะคะ5 โมงแล้วทำไมแม่ยังไม่กลับบ้านเลย โอ๊ย5 โมงเย็นแล้วเหรอ รอก่อนนะลูก แม่รีบทำโอทีหาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้หนูก่อนนะลูก ทำไมกูไม่มีแฟนสักทีวะ หน้ากูหยิ่งเหรอ
เปล่า หน้ามึงเหี้ย
ทำไมคนโบราณชอบเอาเด็กทารกแรกเกิดใส่กระด้ง เพราะว่าถ้าเอาเด็กทารกแรกเกิดใส่หัว เด็กก็จะอยู่แคบเกินไปทุกคนดูสิน้องอยู่ไม่ได้นะสำหรับพิธีรับเด็กอ่อนนะคะ เขาก็จะยกกระด้งมาแล้วก็ร่อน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 ไม่ใช่เขาก็จะร่อนเบาๆแบบนี้ แล้วเขาก็จะพูดว่า3 วันลูกผี4 วันลูกคน ลูกของใครใครเอาไปเนอะ
นี่คือพิธีรับขวัญเด็กอ่อนนะคะทำเพื่อบอกแม่สื่อว่า
เด็กคนนี้กลายเป็นลูกคนแล้วไม่ต้องมารบกวนอีกแล้วนะแม่ซื้อ ในทางภาคอีสานนะคะเขาเชื่อว่าแม่ซื้อคือแม่คนเก่า ที่คอยดูแลเด็กทารกตั้งแต่อยู่ในท้องจนคลอด และเวลาเด็กทารกคลอดออกมาเนี่ยแม่ซื้อคนเก่าก็จะรู้สึกหวงแหนอยากเอาลูกกลับไปอยู่ที่เมืองผีของตนด้วย ซึ่งมันทำให้บางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะเกิดความเจ็บป่วยได้ค่ะทุกคน
แม่ซื้อเดิมก็จะรู้ว่าทารกเนี้ยจะไปเป็นลูกของคนแล้ว ก็จะไม่มารบกวนเด็กทารกอีกค่ะทุกคน
ใครที่เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่ทำพิธีกรรมนี้ ก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ กดติดตามจุ๊บจิ๊บ Channel ไว้เพื่อรับชมคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ได้อีกนะทำไมนิสิตถึงอยากมาเรียนคณะนิติศาสตร์ล่ะ เพราะว่าหนูอยากเป็นผู้พิพากษาที่ผดุงความยุติธรรมในสังคมค่ะอาจารย์ และก็อยากใช้กฎหมายมาช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะคนด้อยโอกาสที่โดนเอารัดเอาเปรียบในสังคมค่ะอาจารย์ เอาคำตอบจากใจนิสิตจริง ๆ สิ เออหนู